มีคนถามเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับยาคาร่าอย่างคอมเมนต์ท่านนี้ มียากำจัดแมลงอยู่ที่บ้านจะมีวิธีผสมและวิธีใช้กันยังไง ไปฟังคำตอบให้กดติดตามคุณหนึ่งแล้วก็คอมเมนต์คำถามที่อยากรู้อื่นๆมาได้เลยนะครับ
พาไปรู้หลักการทำงานของไคโตซานเป็นสารอินทรีย์ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของพืชไม่ใช่ยากำจัดแมลงหรือยากำจัดเชื้อราโดยตรง แต่ทำให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคได้ดีขึ้น ความปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมยาเคมีที่ถามกันมาสามารถใช้รวมกันได้ ปกติแล้วไคโตซานไม่ได้ทำปฏิกิริยากับสารกำจัดแมลงส่วนใหญ่ไม่ควรผสมในถังทิ้งไว้ข้ามคืนเพราะอาจเกิดการสลายตัวของไคโตซานได้ สารเคมีที่ใช้มีความเป็นด่างสูงควรหลีกเลี่ยงการผสมเพราะไคโตซานจะสลายตัว
เราลองผสมในปริมาณที่เล็กน้อยดูก่อนนะครับ ลองดูว่าเข้ากันได้หรือเปล่า
ไม่เกิดการตกตะกอนหรือการแยกชั้นถือว่าใช้ได้ ผสมในถังเติมน้ำสะอาดในถังก่อนเติมยาเคมีเข้าไปตามอัตราส่วนใช้ยาคาร่าเป็นลำดับสุดท้ายคนให้เข้ากันแล้วควรไปฉีดใช้ทันที ในช่วงเช้าหรือเย็นไม่ควรฉีดในช่วงกลางแสงแดดจัดความถี่ของยาคาร่าเป็นประจำทุก 7 วันหรือทุก 10 วัน ส่วนยากำจัดแมลงผสมตามอัตราส่วนและใช้ตามความจำเป็น
สำหรับใครที่สนใจแต่ไม่เห็นพิกัดในคลิปนะครับให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้และทักข้อความมาเดี๋ยวจะรีบส่งรายละเอียดไปให้นะครับ